สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะพามาชมทาวน์โฮมใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียว ในหมู่บ้านบุณฑริก ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองสี่ จังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่ สามสิบจุดเก้า ตารางวา สามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ หมู่บ้านบุณฑริกสามารถเข้าออกได้ทั้งถนนลำลูกกา ถนนรังสิตนครนายก ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียว และใกล้กับตลาดกลางลาดสวาย ซึ่งมีของกินอร่อยๆอยู่เพียบเลยนะครับ บ้านหลังนี้สามารถจอดรถในบ้านได้สองคัน มีการทำหลังคาโรงรถเอาไว้ให้เรียบร้อย ด้านข้างมีทางเดินเชื่อมไปกับห้องครัวด้านหลังบ้านนะครับ มีปั๊มน้ำแท่งน้ำติดตั้งให้ลูกค้าไปเลย ภายในบ้านมีการปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดทั้งหลังเลย มีการเช็คจุดรั่วซึมต่างๆให้เรียบร้อย ห้องน้ำด้านล่างมีการปูกระเบื้องให้ใหม่ โดยใช้ลวดลายกระเบื้องให้ดูสวยงามเข้ากับตัวบ้าน ถัดมาเป็นห้องครัวด้านหลังบ้าน มีการก่อเคาน์เตอร์ ซิงค์ล้างจานให้เรียบร้อย และมีจุดสำหรับวางเครื่องซักผ้า มีการเดินท่อน้ำต่างๆมารอเอาไว้แล้วนะครับ ความพิเศษของบ้านหลังนี้คือ มีชั้นลอยตรงบันไดอีกครึ่งชั้น สามารถทำเป็นห้องพระหรือมุมอ่านหนังสือก็ได้นะครับ ห้องนอนแรกเป็นห้องนอน master bedroom มีขนาดกว้างขวางกำลังดี ห้องต่อมาจะเป็นห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามตามลำดับนะครับ ห้องน้ำชั้นบนมีการปูกระเบื้องให้ใหม่เช่นกัน และมีการเช็คจุดรั่วซึมต่างๆให้เรียบร้อย